สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูบัวตูมโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เชียงรายค่ะ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ ห้า วันนะคะสำหรับการรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ค่ะ นักเรียนคนไหนนะคะ มีคุณสมบัติมาสมัครได้เลยค่ะม หนึ่ง จะต้องเป็นนักเรียนชั้นป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องมีผลการเรียนเฉลี่ย วิชาคณิตศาสตร์ พื้นฐาน สามจุดห้า วิทยาศาสตร์พื้นฐาน สามจุดห้า เฉลี่ยรวมป สี่ ป ห้า จะต้องได้ สามจุดห้า นะคะ ใครมีคุณสมบัติตรงนี้สมัครเลยค่ะ ไปที่เว็บโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายนะคะ ส่วนในระดับชั้นม สี่ นักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณสมบัติ หนึ่ง ผลการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมด สามจุดศูนย์ศูนย์ วิทยาศาสตร์ สามจุดศูนย์ศูนย์ และมีผลการเรียนเฉลี่ยรวมระดับชั้นม หนึ่ง และม สอง สามจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ใครสนใจนะคะ คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายค่ะ ในการสมัครระดับชั้นม สี่ นะคะ เรามีโครงการที่ร่วมกับการสมัครของเราทั้งหมด ห้า โครงการค่ะ หนึ่ง สมัครของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ สอง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย สาม โคเซนค่ะ สี่ พสวท นะคะ แล้วก็ ห้า วมว ค่ะ นักเรียนคนไหนมีคุณสมบัติพร้อมที่จะมาอยู่กับเรา มาเลยค่ะ และอีก ห้า วันเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ